ผ้าไหมพี่แม่จะให้ดู มา นั่งตรงนี้ Are you ready? Are you ready? Strawberry Strawberry โอเค Orange Orange อ่ะโอเค อ่ะ Orange Watermelon ผ้าไหม Watermelon อ่า Watermelon
เมลอนไม่ใช่เมลอน เอาต่อไปลูก
Guava Guava ฝรั่งลูก อ่า ดูนะผ้าไหมลูก ดูนี่ <coughs> ผ้าไหม Cherry
เชอรี่
อ่า cherry cherry โอเค โอเค
พูดสิลูกเชอรี่
ผ้าไหมอะไรลูก
dragon fruit
Dragon fruit Dragon fruit แก้วมังกร อ่า อันนี้มาดูเลย อะไรนี่ลูก
อะไรลูกไปดูสิลูกไปดูกับแม่หน่อยเด้อ
Mango ผ้าไหมชอบทานใช่ไหมลูก Mango มะม่วงผ้าไหมวันนี้ลูกมา นี่นี่
ไปกับหาแม่ไปไปหาแม่
บ้านเราชอบทานมากเลย
เออนั่งลงกับแม่นะ
Durian Durian อ่า durian นี่อ่า durian ถือ durian ไว้ก่อน
ถือทุเรียนไว้ก่อนลูก
Durian ไว้ก่อน Grape <laughs> Grape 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 นี่อะไรลูกผ้าไหม อะไรลูก Coconut Coconut อ่า coconut อันนี้อะไรลูกผ้าไหมลูก สนใจแม่หน่อย Rose apple Rose apple ชมพู่นะลูกนะ อันนี้อะไรลูก Pineapple Pineapple สับปะรด อ่ะ ถือ ถือสับปะรด
ถือสับปะรดไว้ลูก
อันนี้อะไรลูก อุ้ยอันนี้ผ้าไหมชอบทานมากเลย กีวีใช่ไหมลูก ตอนเย็นก็ทานใช่ไหมลูก กีวี <laughs> ลองพูดสิ กีวี กีวี อ่ะกีวี เห็นไหม เหมือนกันเลยเป๊ะเลย หูอันนี้ผ้าไหมก็ชอบทานลูก Banana เอา banana ก่อน Banana ก่อน Banana เร็วๆ <laughs> Banana นี่อะไรลูก
อะไรลูกไปดูสิ
Apple
Apple
Apple อะไรลูก Sugar apple Sugar apple น้อยหน่าลูก อ่ะอ่ะเรียงเรียงลูก
โอเคโอเค
เรียง
เก่งมากลูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะลูกนะ
เอ๊ะตบมือเลยลูก ตบมือลูก
ขอบคุณคุณแม่หน่อยค่ะ
ค่อยๆเรียนไปลูก